รัฐบาลได้ออกพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยเพื่อเร่งแก้ปัญหายางอย่างเป็นระบบและยั่งยืนนะคะ พร้อมเสนอให้ตัวแทนชาวสวนยางเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการปฏิรูป ในการให้ข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อแนะนำต่างๆนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้ที่ดีให้แก่เกษตรกรติดตามจากรายงานค่ะ
พระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยที่กลุ่มตัวแทนชาวสวนยางมีความกังวลว่าจะเป็นกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้แก่กลุ่มนายทุนและจะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาค
ยืนยันถึงการพิจารณาออกกฎหมายครั้งนี้จะต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกภาคส่วนซึ่งได้มีข้อเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหายางพาราอย่างเป็นระบบและยั่งยืนโดยมีตัวแทนชาวสวนยางร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อให้ข้อมูลและเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
เกษตรกร ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ศึกษาและก็จัดทำข้อเสนอแนะและก็ติดตามการทำงานของ ของระบบยางทั้งหมดเนี่ยให้ไปแล้วก็ เมื่อมีข้อเสนออะไรดีๆก็ ก็ก็เอาข้อเสนอนี้นี้ไปปฏิบัติ การร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาค เกษตรกรเนี่ยมันก็จะมีความใกล้ชิดขึ้น แนวร่วมกันเนี่ยว่าคุณเห็นอะไรคุณแก้ยังไงเนี่ยก็เห็นด้วยเขาก็ ก็ ก็พอใจกับแนวทางที่เราจะทำงานร่วมกันในคราวต่อไป
นอกจากนี้กลุ่มภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดประเทศยังให้การสนับสนุนเข้าร่วมการตรึงราคายางพาราและจัดตั้งตลาดกลางร่วมกันเพื่อช่วยให้กลไกตลาดของสินค้ามีตัวชี้วัดและยังช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางสามารถกำหนดราคาเองได้
เป็นครั้งแรกที่ที่เจ็ดประเทศเนี่ยมีความเห็นร่วมกันซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเลยก็คือเรื่อง อยากจะตั้งตลาด ร่วมกัน ในเจ็ดประเทศเป็นตลาดกลางร่วมกันเพราะฉะนั้นการตั้งตลาดกลางเนี่ยมันจะช่วย ให้ กลไกของตลาด สินค้าจริงตลาดจริงเนี่ยตลาดส่งมอบทันทีเนี่ย มันมี ตัวชี้วัด มันมีตัวมีตัวเห็นน่ะนะ มันเป็นตัวดัชนีจะชี้ว่า ยางจริงๆมันควรจะซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่
ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะพืชเกษตรหลายชนิดเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญและได้เร่งเข้ามาแก้ไขขณะเดียวกันจำเป็นต้องได้รับข้อเท็จจริงและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้การแก้ปัญหาลุล่วงและสำเร็จและนำไปสู่การทำให้อาชีพเกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้นได้